รถยนต์ไฟฟ้าของ Huawei วางจำหน่ายแล้วที่ Huawei Flagship Store สวัสดีครับพี่น้องชาว Easy Car วันนี้ท่านกำลังอยู่ช่อง Easy Car เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูข่าวสารของความเคลื่อนไหวของรถไฟฟ้าของค่ายมือถืออย่าง Huawei ที่ได้เปิดตัวเจ้ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่น Seres เอส เอฟ ไฟว์ มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และวันนี้ทาง Huawei ได้วางจำหน่ายจริงแล้วนะครับ ที่ Huawei Flagship Store ต้องบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าของ Huawei คันนี้นะครับ เป็นรถยนต์ระดับพรีเมียมเลย ซึ่งได้มีการร่วมมือกันระหว่าง ดี เอฟ เอส เค นะครับกับ Huawei จับมือร่วมกันพัฒนารถรุ่นนี้ออกมาจำหน่าย ซึ่งก่อนหน้านี้แอดก็ได้ทำคลิปออกมาแล้วนะครับ ซึ่งการจะซื้อรถในอนาคตต่อไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปที่โชว์รูมแล้วนะครับ ไปที่ช็อปมือถือเนี่ยก็สามารถซื้อได้ หรือผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยแล้วก็สามารถซื้อได้จับจองได้ในยุคของอนาคต อย่างเช่นบ้านเราก็จะเห็นแล้วนะครับ แพลตฟอร์มของทาง Great Wall Motor หรือว่าทาง เอ็ม จี ตามที่ราคาที่ได้จำหน่ายออกมาในประเทศจีนนะครับ ราคาที่จำหน่ายอยู่ที่ Huawei Flagship Store เนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อย หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ต้องบอกว่ารถระดับพรีเมียมแบบนี้ในราคาที่จับต้องได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้ก่อนนะครับว่าราคาล้านสองเนี่ยมีอะไรดีบ้าง คุ้มค่าไหมกับการที่เราจะเลือกซื้อรถไฟฟ้าหนึ่งคัน โดยที่มิติตัวถังรถโดยรวมนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร กว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร และก็ระยะฐานล้อนะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร มาดูทางด้านขุมพลังกันบ้างนะครับ จะมาพร้อมกับมอเตอร์คู่นะครับ ให้กำลังแรงม้าถึง ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร อัตราการเร่งระยะความเร็วนะครับ ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยวิ่งได้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด วินาที มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้แบตเตอรี่ความจุ สามสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ สามารถวิ่งระยะทางของไฟฟ้าอย่างเดียวได้ไกลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และถ้าผสมผสานกับเครื่องยนต์สามารถทำระยะทางได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรต้องบอกก่อนนะครับว่ารถนี้ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบหก ลิตรนะครับ ก็ลองคำนวณดูนะครับว่าเติมน้ำมัน ห้าสิบหก ลิตร หนึ่งถังเนี่ยสามารถวิ่งได้ หนึ่งพัน กิโลเมตร ก็ต้องบอกได้ว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่คุ้มมากๆเลยนะครับผม ส่วนทางด้านของภายในนะครับ ห้องโดยสารถูกออกแบบมาแบบเส้นสายสไตล์มินิมอล เรียบหรูและก็ดูดีนะครับ มาพร้อมกับชุดหน้าจอมาตรฐานแบบ Full Digital เลยนะครับ อัดหน้าจอขนาดใหญ่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเพื่อครอบคลุมระบบต่างๆภายในตัวรถ อัดเครื่องเสียงของ Huawei Sound นะครับ มาพร้อมกับลำโพง สิบเอ็ด ตัว ที่มีระบบตัดเสียงรบกวนให้เสียงคุณภาพที่สูงแบบโอเปร่า ระบบความปลอดภัยต้องบอกว่าออกแบบจัดมาเต็มมากเลยนะครับ มาพร้อมกับระบบขับขี่อัตโนมัติเลเวลสอง มีเรดาร์รอบคันออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่ขับรถเดินทางด้วยความปลอดภัยมากที่สุด นี่ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งของทางเทคโนโลยีของทางหัวเว่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ น่าใช้ไหมครับ กับรถยนต์ของค่ายหัวเว่ยที่นอกจากจะเป็นยักษ์ใหญ่ในด้านโทรศัพท์มือถือนะครับ ทุกวันนี้ก็หันมาจับธุรกิจของรถยนต์ไฟฟ้า ต่อไปในอนาคตนะครับ ถ้าหากหัวเว่ยมาทำตลาดในบ้านเรา คนไทยก็คงจะต้องเดินไปซื้อรถยนต์เนี่ยในช็อปของโทรศัพท์แน่นอน โดยที่ไม่ต้องเดินไปที่โชว์รูมแล้วนะครับ พี่น้องชาว Easy Car คิดว่ายังไงบ้างครับ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หากใครชอบข่าวสารยานยนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ